ลุค โธมัสแบ็กซ้ายดาวรุ่งเด็กปั้นจากอะคาเดมี่เลสเตอร์ซิตี้ดีใจสุดๆหลังทำประตูในฟุตบอลยูโรปาลีกเกมที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเสมอกับเอสซีบลาก้า 3-3 โทมัสลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายและสอดขึ้นมาทำประตูตีเสมอ 2-2 ให้กับทีมในครึ่งเวลาหลัง มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราพวกเรามีการพูดคุยกันในห้องพักหลังการเข้ารอบ เรายังไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่ม แต่เราตั้งเป้าถึงมันในสัปดาห์หน้าและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเก็บ3คะแนนและคว้าแชมป์กลุ่มได้ เราตามหลังก่อนถึง3ครั้งและมันเป็นการแสดงถึงจิตใจที่แข็งแกร่งของเราในการกลับมาสู่เกม ทุกคนต่างตื่นเต้นและมีความสุขกับการเข้ารอบ มันคือฝันที่เป็นจริงเลสเตอร์เป็นบ้านเกิดผมและการลงเล่นให้กับเลสเตอร์คือความรู้สึกดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และการยิงประตูแรกให้กับทีมได้มันทำให้ผมมีความสุขแบบสุดๆไปเลย เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือของเลสเตอร์ซิตี้พอใจกับผลงานลูกทีมในเกมไล่ตีเสมอบลาก้า 3-3 ณ สนามเอสตาดิโอ มูนิซิปาลเดบลาก้าในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G เมื่อวันพฤหัสที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เลสเตอร์เกือบจะต้องน้ำตาตกในเกมไปเยือนบลาก้าเมื่อในนาทีที่ 90 เจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำ2-3 อย่างไรก็ตามเจมี่วาร์ดี้หัวหอกตัวเก่งสวมบทฮีโร่ซัดประตูตีเสมอในช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเจ็บทำให้พวกเขาคว้า1แต้มสำคัญกลับบ้านตีตั๋วเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้วหลังอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน AEK เอเธนพ่ายให้กับซอย่า0-3 ร็อดเจอร์เปิดใจหลังจบเกมว่า ในช่วงครึ่งแรกเกมค่อนข้างช้ามากแทบจะไม่มีการเคลื่อนที่เลยบาก้าเล่นได้เหนือกว่าเรา แต่ในครึ่งหลังเราทำผลงานได้อย่างสุดยอดเราเปลี่ยนระบบและคุมจังหวะการเล่นได้ดี ยูริเตเลมองกับเจมส์แมดดิสันเป็นมิดฟิลด์ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนเกมได้อย่างดีเยี่ยม นี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับปฏิกิริยาตอบสนองที่เราแสดงให้เห็นมันเป็นสิ่งสำคัญเราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราสามารถกลับมาได้ เราพอใจที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป และยังมีเกมที่จะต้องลงเล่นอีก โดยเฉพาะมันยิ่งน่าพอใจเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเรา เราอยากเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปตอนนี้เราต้องออกไปเยือนและพร้อมสำหรับเกมกับฟูแล่ม ท็อตแนมฮอสเปอร์ตกเป็นข่าวเตรียมมอบข้อเสนอมัดใจเดมาไลเกลปีกสำรองของเลสเตอร์ซิตี้ที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลโดยต้นสังกัดไม่เก็บไว้ใช้งานต่อ รายงานจาก The Express Sport บอกว่าปีกวัย 24 ปีที่มาเล่นให้กับเลสเตอร์ตั้งแต่ปี 2016 ไม่อยู่ในแผนงานของเบรนแดน ร็อดเจอร์ลงสนามในซีซั่นนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เปิดทางให้ท็อตแนมฮอสเปอร์เข้าทาบทาม เพราะนักเตะเป็นสเปคของโชเซ่ มูรินโญ่เพราะมีทั้งความเร็วในการโต้กลับและแข็งแกร่ง สอดคล้องกับความเห็นของดันแคนแคสเทิลคนข่าวสายตลาดซื้อขาย วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของดีลนี้ว่ามีลุ้น ที่ผมทราบคือทางเลสเตอร์รู้เรื่องแล้วว่านักเตะอยากจะย้ายไปอยู่กับสเปอร์ ตามความเข้าใจคือมีความสนใจของท็อตแนมจริงๆ แต่มันยังไม่การันตีเรื่องว่าจะยื่นข้อเสนอทันทีเมื่อพวกเขามีโอกาส เพราะเดอมารายก็มีสโมสรพรีเมียร์ลีกอีกหลายค่ายที่ต้องการตัวเขารวมถึงทีมจากต่างแดน การตัดสินใจคงต้องใช้เวลา เพราะเขาอยากเลือกทีมที่มีโอกาสดีที่สุดสำหรับการพัฒนาฝีเท้าในอาชีพของเขา และอยากเป็นตัวเลือกต้นๆของสโมสรใหม่ ปัจจุบันสเปอร์มีตัวเลือกตำแหน่งปีกหลายคน ทั้งลูคัสมูล่า สตีเฟนเบิร์กไวและซงฮึงมินไหนจะแกเรตเบลอีก กรณีตกลงซื้อขาดจากเรอัลมาดริดสำเร็จ เลสเตอร์ซิตี้ตีตั๋วเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้ว หลังดึงผลเสมอกลับถิ่นสำเร็จ เจมี่วาร์ดี้ซัดทดเจ็บนาทีที่ 90+5 เสมอบาก้าไป 3-3 ในการแข่งขันยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม G เมื่อคืนวันพฤหัสที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเลสเตอร์ซิตี้ต้องการเพียงชัยชนะนัดนี้เท่านั้น หากคาดหวังการการันตีเข้ารอบต่อไป เบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของทีม พักตัวหลักอย่างเจมี่วาร์ดี้กับเจมส์แมดดิสันเป็นแค่สำรอง ใส่ตัวทีเด็ดเคลิซี่ อิเฮียนาโชที่กดคนเดียว 2 เม็ดในนัดที่แล้ว บุกถิ่นบลาก้าที่ยังมีลุ้นในการเป็นแชมป์กลุ่ม นัดนี้ก็เล็ง 3 แต้มเช่นกัน กาลอส กาวาเยลเทรนเนอร์เจ้าบ้านวางหมากตัวอันตรายเปาลินโญ่ค้ำแดนหน้ากระทุ้งคู่แข่ง โดยก่อนเกมนักเตะทั้งสองมีการยืนไว้อาลัยกับการจากไปของดีโก้มาราโดน่าที่เสียชีวิตไปเมื่อวานก่อนนี้ เจ้าถิ่นขึ้นนำเร็วนาทีที่ 4 เอสมูราติ วางบอลยาวออกข้างให้กับริคาโดออต้า รับบอลริมเส้นทางขวา ก่อนตบเข้ากลางเขตโทษ ในรับจิ้งจอกสกัดมาเข้าทางยูริเดเมรอสกระหน่ำบอลจังหวะแรกติดบล็อกกองหลังทีมเยือน กลิ้งมาหน้ากรอบเขตโทษ และเป็นอาลีเอลมุสลาติวิ่งมาซัดตูมเดี่ยวบอลซุกก้นตะข่าย นาทีที่ 9 เอลมุสลาติจ่ายบอลขึ้นหลังพลาด ถูกเคลิซี่อิเฮนาโชวิ่งมาฉกบอลลากเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนถูกแนวรับเจ้าบ้านจิ้มทิ้ง แต่บอลไม่ไปไหน ฮาเวียร์บานสอดมาทางซ้ายของเขตโทษ จัดการซัดหนีตัวนายทวารบลาก้าเข้าตุงตะข่าย บาก้าขึ้นนำอีกครั้งในนาทีที่ 24 เปาลินโยจ่ายบอลสั้นให้กับยูริเดเมรอสทำชิ่งกับเจ้าตัวก่อนแทงบอลหน้ากรอบเขตโทษไปให้กับริคาโดออต้าสปีดรับบอลในเขตโทษแตะหนีคาสเปอร์ชไมเคิล นายทวารทีมเยือนแล้วทิ้งตัวตบบอลย้อนมาให้กับเปาลินโยจิ้มบอลเขตโทษ6หลาเข้าประตูไป ทีมเยือนชวดตีเสมอนาทีที่ 29 บูโน่ เวียน่ากองหลังเจ้าบ้านจับบอลหน้ากรอบเขตโทษตัวเองไม่ดีถูกอิเฮนาโชสปีดมากดดันจนจ่ายบอลคืนหลังพลาดโดนเซนกิสซุนเดอร์ขโมยบอลเข้าไปซัดติดตัวนายทวารเพื่อร่วมทีมบอลยังกลิ้งอยู่หน้าปากประตูยังดีที่มีวิกเตอร์เตโมนาแนวรับคู่หูถอยมาเตะทิ้งได้ทันเวลา บาก้ารุกหนักนาทีที่ 40 กาเรโนหลุดมาทางริมเส้นด้านซ้ายลากบอลมาดีดบอลเข้าเขตโทษเปาเลนโยปลีมาบรรจงยิงบอลเรียดติดเซฟของชไมเคิลกระดอนมาถูกริคาโดออต้าตามซ้ำแต่ก็ยังไม่ผ่านมือนายทวารจิ้งจอกป้องกันเอาไว้ได้ นาทีที่ 45 กาเรโนส่งบอลตัดหลังฟูลแบ็กทีมเยือน นูโน่เซเกล่าดอดมาเปิดบอลเข้ากลางเปาเลนโยวิ่งมาแปตรงกรอบเขตโทษบริเวณ 8 หลาบอลตรงตัวนายทวารทีมเยือนเซฟอีกหนจบ 45 นาทีแรกบาก้านำอยู่ 2-1 เลสเตอร์วิดตีเสมอในนาทีที่ 60 เซนคิซูนแดรับบอลจากเพื่อนแต่งจังหวะเข้าเท้าซ้ายแล้วลองส่องไกลนอกกรอบบอลโค้งเข้าหาเสาสองแต่มาเทอุสมือกล่าวบาก้าพุ่งปัดไว้ได้ปลายมือ เจ้าถิ่นเกือบได้เฮอีกครั้งนาทีที่ 66 ยูริเดเมรอสโยนบอลริมกรอบเขตโทษด้านขวาบอลย้อยมาที่กรอบเขตโทษเปาลินโยเหินตัวโหม่งบอลสำเร็จแต่ชไมเคิลปฏิกิริยายังไวยื่นมือปัดพ้นคานอย่างฉิวเฉียด นาทีที่ 78 เจมส์แมดดิสันปลีมาเก็บบอลบอลโด่งอยู่ริมเส้นด้านซ้าย เอาบอลลงกระชากจี้เข้าเขตโทษเปิดเรียดยัดเข้ากลางลุคโทมัสวิ่งมาซัดบอลเข้าซุกก้นตะข่ายอย่างแม่นยำ แต่ทว่าช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90 กาเรโนกระชากบอลหนีเวสลีย์โฟฟาน่าลุยมาทางสนามด้านซ้ายไหลบอลตัดแนวรับทีมเยือนให้ฟานแซซิโอตัวสำรองหลุดเข้าเขตโทษไปหวดบอลผ่านแคสเปอร์ชไมเคิลซุกก้นตะข่าย แต่เกมยังไม่จบเมื่อทีมเยือนมาได้สกอร์สำคัญจากเจมี่วาร์ดี้ทดเจ็บในนาทีที่ 90+5 จบเกมเลสเตอร์บุกเสมอบราก้า 3-3 ตีตั๋วผ่านเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้วหลังผลอีกคู่ของกลุ่ม AEK เอเธนพ่ายกับซอย่า 0-3 ลิเวอร์พูลได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถเดินทางไปเตะเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่จะออกไปเยือนมิดเทิลแลนด์ถึงประเทศเดนมาร์กหลังจากรัฐบาลอังกฤษผ่อนปรนมาตรการป้องกันโควิด -19 สำหรับทีมกีฬาระดับสูงสุดเดินทางเข้าออกประเทศ รายงานจากลิเวอร์พูลแอคโคว่าสหราชอาณาจักรหมายหัวว่าเดนมาร์กคือชาติกลุ่มเสี่ยงผู้ติดโควิด -19 ดังนั้นหากผู้อาศัยในอังกฤษรายใดกลับมาจากที่นั่นต้องกักตัว 14 วันแบบไม่มีข้อยกเว้น นั่นทำให้ยูฟ่าพิจารณาเลือกสนามกลางในชาติ ซึ่งอังกฤษมองว่าปลอดภัยสูงอย่างเยอรมันที่เวสต์ฟาเลนสตาดิโอนรังเหย้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะภูมิศาสตร์ไม่ห่างจากประเทศเดนมาร์กระยะทางราวๆ 692 กิโลเมตร แต่จากแถลงการของนายกรัฐมนตรีบอริส ยอห์นสันเมื่อวานนี้เกี่ยวกับการผ่อนมาตรการป้องกันโควิด -19 ประกาศหลักเกณฑ์ใหม่สำหรับพื้นที่ผู้ติดไวรัสมรณะน้อยไปหามาก และการเดินทางออกนอกสหราชอาณาจักรของทีมกีฬาระดับสูงสามารถทำได้ตามปกติ ส่งผลให้เกมดังกล่าวเตะวันที่ 9 ธันวานั้น หงแดงต้องบินไปจบภารกิจกรุ๊ปสเตจแชมเปี้ยนส์ลีกถึงดินแดนทะเลเหนือ สำหรับการลุ้นเข้ารอบยังสูสีในกลุ่มหลังผ่าน 4 แมตช์โดยลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงมี 9 คะแนน ส่วนอาแจ็คกับอตาลันตามี 7 คะแนนเท่ากัน ขณะมิเทลแลนด์แพ้รวดยังไม่มีคะแนน